สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูนัทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้เขียนโปรแกรมนะคะเพื่อสร้างรูปร่างเลขาคณิตขึ้นมาค่ะ เราก็จะนำความรู้จากคลิปที่แล้วนะคะมาประยุกต์เพื่อสร้างเป็นรูปดอกไม้จากแปดเหลี่ยมกันค่ะ โดยจำเป็นจะต้องใช้ความรู้พื้นฐานในเรื่องมุมดังนี้ค่ะ
ผลบวกของมุมภายนอกรูปหลายเหลี่ยมใดๆ มีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาเสมอ และมุมภายนอกของรูปหลายเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า ทุกมุมจะมีค่าเท่ากัน เราสามารถนำ สามร้อยหกสิบ มาหารด้วยจำนวนมุม เช่น หากต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่า นำ สี่ มาหาร สามร้อยหกสิบ จะเท่ากับ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้น เก้าสิบ องศา คือมุมองศาที่จะใช้สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ
ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ scratch dot mit dot edu นะคะ จากนั้นกด create เพื่อสร้างงานได้เลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ขั้นแรกนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนตัวละครสไปซ์เนี่ยไม่เอาเจ้าแมวและเนาะ เราเลือกชุดอะสไปซ์นะคะ ให้เลือกเหมือนเกสรดอกไม้นะคะ ในที่นี้คุณอาจจะเลือกบอลนะคะ ปรับขนาดนิดนึง เกสรดอกไม้ไม่ใหญ่เกินไป คุณนัทขอปรับเป็น หกสิบ นะคะ จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มที่เว้นธงเขียวคลิกนะคะ เราจะวาดรูปใช่ไหมคะ เราต้องไป add extension เอาคำสั่ง pen ขึ้นมานะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง erase all ค่ะ ก็คือว่าถ้ามันมีเส้นหรือเคยวาดรูปอะไรให้มันลบทิ้งให้หมดเลยนะคะ และเรามากำหนดค่าให้เจ้าเกสรดอกไม้ของเรากันค่ะ ใช้คำสั่ง go to นะคะ ในที่นี้คุณนัทเลือก go to set ค่าเป็น x ศูนย์ y ศูนย์ เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ และใช้คำสั่งสำคัญค่ะ ก็คือคำสั่ง pen down นะคะ ก็คือจรดปากกานะคะ เตรียมที่จะวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ และคุณนัทต้องการให้มันลากเส้นนะคะ เป็นกลีบดอกไม้นะคะ ใช้คำสั่ง move ห้าสิบ step ค่ะ ก็คือให้ลากเส้นยาวประมาณ ห้าสิบ นะคะ จากนั้นคุณนัทจะให้มันเลี้ยวเลี้ยวขวานะคะ เพื่อทำมุมของดอกไม้นะคะ เราจะทราบว่ากี่องศาก็ต่อเมื่อเรานำสามร้อยหกสิบ มาหาร แปด นะคะ ก็คือดอกไม้แปดเหลี่ยมเนาะ จะได้ค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศานะคะ จากนั้นใช้คำสั่งเดิมเลยค่ะที่เราเคยทำนะคะ คือคำสั่ง repeat ค่ะทำซ้ำ เราจะทำซ้ำกี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำเป็นรูปกี่เหลี่ยมในที่นี้ repeat แปดเหลี่ยมนะคะ สร้างเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะอ้าวลองกดดูก่อนหนึ่งครั้งค่ะ โอเค เราได้รูปแปดเหลี่ยมแล้วนะคะ แต่เราจะทำซ้ำอีกแปดครั้งนะคะ เพื่อให้มันเกิดเป็นรูปดอกไม้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณอาใช้คำสั่ง เลี้ยวขวาเหมือนเดิม แปดเหลี่ยมก็ สี่สิบห้า องศา นะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง repeat นะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องเขียนโค้ดยาวซ้ำไปซ้ำมานะคะ เหมือนเดิม repeat แปด ครั้งนะคะ และครอบซ้ำลงไปในคำสั่งเดิมของเรานะคะ สังเกตนะคะว่าก้อนนี้คือ เอ่อเคลื่อนที่ ห้าสิบ สเต็ป หมุน สี่สิบห้า องศา แปด ครั้ง แล้วทำซ้ำอีก แปด ครั้งนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ โอเค เราก็ได้รูปดอกไม้แปดเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้โค้ดสั้นๆเพียงเท่านี้เองนะคะ สำหรับการเขียนโปรแกรมในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถสร้างรูปร่างหรือรูปทรงอย่างอื่นขึ้นมาได้อีกค่ะ โดยใช้หลักการเดียวกันนะคะ ปรับโค้ดเพียงนิดหน่อยและฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนก็จะเขียนโปรแกรมได้เก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วส่งผลงานมาให้ครูนัทดูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ